แม้ว่าพันตำรวจโททักษิณ ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีจะออกไปใช้ชีวิตในต่างแดนนานกว่า 8 ปีแล้ว แต่ว่าชื่อของอดีตนายกรัฐมนตรีก็ยังติดอันดับต้นๆในทำเนียบผู้ทรงอิทธิพลกับการเมืองในประเทศไทย ติดตามได้จากรายงานค่ะ
กว่า 8 ปีที่พันตำรวจโททักษิณ ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีต้องออกจากประเทศไทยไปใช้ชีวิตในต่างแดน แต่ชื่อของพันตำรวจโททักษิณยังคงติดอันดับต้นในทำเนียบผู้ทรงอิทธิพลต่อการเมืองไทย บรรดาความเคลื่อนไหวทั้งในซีกของฝ่ายต่อต้านและฝ่ายสนับสนุน ต่างใช้ชื่อพันตำรวจโททักษิณ ชินวัตรมาเป็นเงื่อนไขสำคัญ Me and My Country คือชื่อบทความที่เขียนบนโซเชียลมีเดีย สื่อสารถึงคนไทยในตลอดปีที่ผ่านมา บอกเล่าประสบการณ์และความรู้ ระหว่างใช้ชีวิตในต่างแดน รวมทั้งการรับเชิญให้กล่าวสุนทรพจน์ และพบปะผู้นำคนสำคัญระดับโลก อย่างนางองซานซูจี และนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่น สาระสำคัญนอกจากสร้างสัมพันธ์แล้ว ยังช่วยเชื้อเชิญนักธุรกิจให้มาลงทุนค้าขายกับประเทศไทยด้วย
กับคณะเป็นผู้เสนอนะครับ
วันนี้ผมมีความรู้สึก ขอบคุณท่านประธานสภา
จนกระทั่งช่วงปลายปีชื่อของพันตำรวจโททักษิณก็กลับมาเป็นกระแสอีกครั้ง
ท่านสมาชิกครับ
หลังสภาผู้แทนราษฎรผ่านร่างกฎหมายนิรโทษกรรม แก่ผู้กระทำความผิดทางการเมือง
สมาชิก
ชนิดเหมาเข่งทุกคดี
ผมขออนุญาตอย่างนี้นะครับ
ครอบคลุมตั้งแต่ปี 2547 ถึงปี 2553 หรือที่เรียกกันว่า
ผมถือว่าผมให้เกียรตินั้น ประเด็นที่เดือดร้อนจริงๆผมจะอนุญาตให้เวลาสัก 10 นาทีครับ
กฎหมายนิรโทษกรรมฉบับสุดซอย ชื่อพันตำรวจโททักษิณถูกนำใช้เป็นเงื่อนไขอีกครั้งในการชุมนุมล้มกฎหมายนิรโทษกรรม และลุกลามกลายเป็นกระแสต่อต้านรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรผู้เป็นน้องสาว และต้องประสบวิกฤตทางการเมืองครั้งใหญ่ จนในที่สุด รัฐบาลต้องยอมถอนกฎหมายนิรโทษกรรมออกจากสภา เป็นการปิดประตูกลับบ้านของคนชื่อพันตำรวจโททักษิณอีกครั้ง แต่แม้ว่ารัฐบาลจะมีการถอนกฎหมายนิรโทษกรรมออกจากสภาทุกฉบับแล้วก็ตามแต่กลุ่มต่อต้านรัฐบาลกลับไม่ยอมรับ นำมวลชนออกมาเล่นเกมทางการเมืองตามท้องถนน
ขอเรียนแจ้งให้พี่น้องประชาชนทราบว่า
จนในท้ายที่สุด รัฐบาลที่นำโดยนางสาวยิ่งลักษณ์
จากการที่ดิฉันได้หารือและรับฟังข้อคิดเห็นจากทุกภาคส่วนแล้ว
จึงได้ประกาศยุบสภาลงเพื่อลดความขัดแย้ง และคืนอำนาจให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินต่อไปหลังจากนี้
ดิฉัน จึงได้ตัดสินใจขอพระราชทาน ทูลเกล้าถวาย ร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทน